เมฆดำ รถเยอะแท้ ใช่จะไม่ได้ลอง เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกันเรื่องอัตราเร่งก่อนแล้วกัน ยังไม่ต้องลองแบบว่าจอดออก เรามาเริ่มดูกันที่การตอบสนองก่อนแล้วกัน เรามาดูที่การตอบสนองก่อนแล้วกันนะครับ กับ Civic FC 1.5 RS กล่อง Hondata หม้อพักปลาย AZC นะครับ อันนี้ยังเป็นบูทธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่มีการหายบูทใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อุปกรณ์คาบเกี่ยวที่ใส่เข้าไปนี่ก็มีกองเปลือย นะครับ AZC แล้วก็บัววาล นะครับ สองอย่างยังคงเป็นอินเตอร์เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอินเตอร์ไม่ได้ modify อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็บูทก็ยังเป็นธรรมดา เรามาดูอัตราเร่งนิดนึง ล้อ 18 นะครับ กว้าง 9.5 บอกได้คำเดียวว่าเร็ว นะครับ อันนี้เราเริ่มที่เราลองใช้ขับแบบใช้งานจริงก่อน นะครับ ใช้งานแบบ ขับเบรกเบรก เร่งแซงอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าจุ่มหน้าเส้นอย่างเดียว นะครับ เรามาดูเรื่องการตอบสนองกัน ว่าตอบสนองเป็นยังไงนะครับ โอ้โหแม่งกดชูดอ่ะ อันนี้ล้อ 18 ใหญ่ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจอดออกกันดูเรื่องของเวลา นะครับ มาลองดู ทดสอบกล่อง Hondata เฟิร์มแวร์ตัวใหม่เวอร์ชั่นตัวใหม่ล่าสุดนะครับว่าการตอบสนอง แล้วก็ความแรง อัตราเร่ง โอ้โห ดึงหน้าหงาย ว่าดีกว่าตัวที่แล้วอย่างไรนะฮะ เสียงบัววาวที่ได้ยินนี่ก็ Make in Thailand นะฮะ แจ่มยังไงจะใครเล่า โอ้แม่งดึงเลย ขัดพ่อไงสัตว์ เหี้ยชนแม่งเลยเหี้ยแม่ มาลองออกตัวหน่อยครับผม เมื่อกี้มีเสียงในฟิล์มออกมานิดนึงนะฮะเป็นเสียงแทรกออกมาจากวิทยุนะครับ น่าจะเป็นละครจักรวงๆนะฮะ เมื่อกี้อะไรไม่รู้นะฮะ เปิดว่าเปิดละครทีวีพวกแบบ hardcore อยู่นะครับผม มีเสียงในฟิล์มออกมานิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองออกตัวกันบ้างนะครับ ลองดูการออกตัวจากจุดหยุดนิ่งกันบ้างว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะลองดู Hondata ใบเดียวนะครับ เอาเลยนะ เย็ดโด มันช่างเร็วอ่ะ มันช่างเร็วเหลือเกิน แม่ โอ้ จับเวลาก็ได้ไหม ออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเป็นไงบ้างครับ มาได้ไหม เป็นไง อันนี้ บูทอยู่ประมาณบาร์ 3นะฮะเพราะว่า Hondata เนี่ย ไม่ได้ให้ ฟังก์ชันที่เพิ่ม boost มาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เวลาจุ่มแล้วเนี่ย boost จะอยู่ประมาณบาร์2บาร์3นะครับ จะมีตวัดไปบ้างประมาณบาร์5บาร์4แต่ว่าเวลากดจริงๆเนี่ย boost อยู่แค่ประมาณบาร์2เท่านั้นนะครับ boost อยู่ประมาณบาร์2เท่านั้น วันนี้เนี่ยเราจะเป็นการทดสอบให้ดูก่อนว่า เนี่ย boost ประมาณเท่านี้กับเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ของ Hondata ที่ได้มานะครับ กับ Civic 1.5 Turbo RS จะวิ่งขนาดไหน นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า เราจะมี อีกหนึ่งเวอร์ชั่นมาให้ชมกันว่า เครื่อง 1.5 RS ถ้าเรารื้อแล้ว boost เยอะๆจะวิ่งยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เราเอาแบบตุ๊ดติ๋วก่อน เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนะฮะ จากจุดหยุดนิ่ง อันนี้เราเอาให้ดูก่อนว่า Hondata เนี่ย ถ้าจูนถึงเนี่ย อุปกรณ์รอบนอกก็ Make in Thailand นี่แหละครับแจกมายังไงจะใครเล่า ท่อดีๆแค่ปลายนะ นี่ท่อผมแค่ปลายนะครับ ฟอนต์ปลายไม่มีตรงกลางเดิม หม้อพักปลายสูตร AZC คู่เดียวนะฮะ นะครับ บูทบาร์2บวบวาวไทยแลนด์กองเปลือยไทยแลนด์ นะฮะ อินเตอร์เดิมสนิท ลูกเล็กๆนี่แหละ มันตอบสนองดีเว้ย กดแวดกดแวดอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบนะฮะสุดท้ายแล้ว ลองจากจุดหยุดนิ่งดูนะฮะ ว่า จะวิ่งเป็นยังไง อาจจะตีนไปอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่า ไลฟ์สดตอนกลางวันนะครับถึงแม้จะเป็นถนนปิดก็ตามนะฮะแต่ว่าก็ยังมีรถวิ่งบ้างประปรายนะครับ อ่ะใครมาทีหลังก็มาดูฮะจะเริ่มแล้วนะฮะ ออกจากจุดหยุดนิ่งกันไป นะฮะ นะครับ ลองดู นะฮะ เอาเลย0-100จับเวลากันเอาเองครับ อย่างเงี้ย เฟี้ยวไหม เอาเข้าไป รถเยอะจริงๆ เราให้ดูอัตราเร่งกันก่อนแล้วกัน โอ้ย ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง เผื่อจะโล่ง ลมแรงแรง ไม่ได้ว่ะ เยอะจริงๆรถ แล้วก็เจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถนะฮะฝากนิดนึงนะฮะ มึงเปลี่ยนเบรกเถอะ นะครับ มึงช่วยเปลี่ยนเบรกเถอะ เบรกมึงเนี่ยจับ4อันเนี่ยไม่เท่ากันนะฮะ คือถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย เบรกแรงๆรถมึงบินคว่ำทีลังกาแน่นอนครับ 1,000,000%นะครับ ฝากเจ้าของรถหน่อยนะฮะ เบรกไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย เบรกปุ๊บลักษณะการจับเบรกหน้าหลังเนี่ยไม่ balance กันนะครับ เบรกหน้าหลังนี่ไม่ balance กันนะครับ เบรกปุ๊บรถปัดเบรกปุ๊บรถแถนะครับ อันนี้ฝากหนึ่งเรื่องโอเค โอเค ตามนั้นอ่ะให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวถ้าคืนนี้มีเวลาเราจะมา test ตีนปลายให้ใหม่นะครับว่าจะไหลไปถึงขนาดไหนนะจ๊ะ ส่งงานดอกแรกก่อนเบาๆ low boost สวัสดี จุมบุ๋ย test รถอย่าประมาทนะครับ รถเยอะอย่าซิ่งถนนปิดเท่านั้นนะฮะ บ๊ายบาย